เมื่อแหล่งทำฝุ่นควันจากการเกษตรอย่างแท้จริงคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยปัญหาไฟป่าและการเผาในพื้นที่เกษตร เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษทางอากาศที่ทำให้กระทบต่อสุขภาพ และเป็นตัวการทำชีวิตคนไทยอมฝุ่น
อันนี้ที่ที่ตัวข้อมูลครับมันมีความค่อนข้างมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของจากเดิมเนี่ยที่เราค่อนข้างโฟกัสเรื่องของไฟป่าที่มันเกิดขึ้นซึ่งเราเรามองว่ามันคือเป็นปัญหาหรือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิด ตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแต่นี้พอเราดูข้อมูลในเชิงลึกแล้วเนี่ยเราไปพบว่าเรื่องของภาคการเกษตรค่อนข้างมาแรงในในช่วงหลังๆครับทำให้เรื่องของการโฟกัสเนี่ยอาจจะต้องขยับไปที่เรื่องของภาคการเกษตรเพิ่มมากขึ้นซึ่งพอดูด้วยตามภูมิภาคเนี่ยเราจะพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยน่าจะค่อนข้างมีเรื่องของงานภาคการเกษตรค่อนข้าง เด่นชัดโดยเรื่องของการมีเรื่องของการ เผาเรื่องของนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยทำให้เราต้องมาจัดการเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากไฟป่าครับอันนี้มันสัมพันธ์ค่อนข้างหลายส่วนกันคืออย่างเช่นเรื่องของน้ำดีอย่างที่การชลประทานหรืออาจจะมีการ มีน้ำมากในปีนั้นทำให้มันสัมพันธ์เรื่องของการปกติเราจะมีการทำนาปีกันนะครับแต่คราวนี้พอน้ำดีเนี่ยมันมีการทำนาปรังเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งทำให้รอบของการการที่จะมีการเผาป่าเอ้ยไม่เผาพื้นที่เกษตรเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นทำให้ตัวฝุ่นควันเนี่ยมันเลยเพิ่มตามตัวสภาพแวดล้อมหรือตัวธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นด้วยครับ
ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สร้างผลกระทบทางสุขภาพและการดำรงชีวิตของคนไทยในหลายพื้นที่ เกือบทั้งประเทศในปัจจุบันนี้ โดยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่ที่มีการเผาไหม้มากที่สุด คือมีพื้นที่เผาไหม้ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ แต่หากพิจารณาถึงการเพิ่มขึ้นของพื้นที่เผาไหม้เปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า จะพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีอัตราการเพิ่มขึ้นของพื้นที่เผาไหม้สูงสุด โดยเพิ่มถึง ห้าศูนย์หกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามการที่พื้นที่เผารวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในประเทศ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาใหญ่ไทยรุนแรงที่สุดในรอบ ห้า ปี จากข้อมูลล่าสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งกำเนิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการทำการทางเกษตร เช่น นาข้าว ไร่อ้อย และพืชผักต่างๆ ค่ะ
จังหวัดที่ที่น่าสนใจที่มีการเผาเพิ่มสูงขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดร้อยเอ็ดที่อยากต้องจับตาดูต่อไปว่าในอนาคตจะเป็นยังไงในขณะที่พื้นที่นาข้าวในจังหวัดโคราชหรือจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ที่ควรต้องจับตาดูต่อไปเกี่ยวกับการเผาใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีนี้ครับคิดว่าตอนนี้มาตรการของภาครัฐน่าจะออกยาแรงมาหลายอันแล้วก็คืออย่างที่เราเห็นไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีมาตรการเกี่ยวกับเกษตรกรที่ถ้ามีพื้นที่ในการเผาก็อาจจะได้รับเงินเยียวยาหรือช่วยเหลือทางมาตรการทางเกษตรอื่นๆคิดว่ามาตรการนี้อาจจะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยได้เกษตรกรเจ้าของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรืออื่นๆเนี่ยในการที่จะแบบลดการเผาเพิ่มขึ้นแต่คิดว่ามาตรการที่สำคัญในอนาคตที่ควรจะมีก็คือว่าแล้วจะช่วยเหลือเยียวยาซับซิไดซ์อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเครื่องมือเรื่องเงินอุดหนุนต่างๆหรือเรื่องการอุดหนุนภาษีเพิ่มขึ้นเพื่อให้แบบ ค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวค่าใช้จ่ายในการเตรียมพื้นที่ในการทำนาต่อไปเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอย่างที่วันนี้คุยกันไปคือว่าทำอย่างไรที่ ผู้ว่าในจังหวัดต่างๆหรือผู้ที่มีมีอำนาจในจังหวัดต่างๆจะสามารถสร้างคณะกรรมการร่วมกันขึ้นมาอย่างเช่นที่อาจารย์บอกวันนี้ว่าเป็นคณะกรรมการลุ่มอากาศร่วมกันเพื่อมา มาดูว่าอีกสามเดือนจะเกิดอะไรขึ้นตามข้อมูลจาก จิสด้าหรือข้อมูลจากภูมิอากาศว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการเก็บเกี่ยวจะมีการเผาในพื้นที่จังหวัดไหนบ้างภาคไหนบ้างเพื่อที่จะหาทางป้องกันก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวในเชิงนโยบายที่ที่สสไปร่วมผลักดันคือพรบอากาศสะอาดนะครับผมส่วนนี้เองเนี่ยน่าจะน่าจะมีผลหลักเพราะว่าถ้าเกิดพรบอากาศสะอาดเนี่ยสามารถผ่านตัวสภาวาระสองได้ซึ่งตอนนี้เรากำลังเอาเรื่องเข้าอยู่นะครับถ้าตรงนี้ได้เนี่ยการบูรณาการการทำงานในแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีการกำกับดูแลโดยหน่วยงานรัฐในการที่ทำให้เรื่องของงาน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมันมีความชัดเจนแล้วก็สามารถควบคุมเรื่องของ การดูแลการแก้ไขปัญหาต่างๆในในส่วนงานต่างๆได้มีความชัดเจนขึ้นส่วนนี้น่าจะเป็นความหวังหรือเป็นทางออกที่ที่มีความชัดเจนขึ้นได้ในอนาคตนะครับคือชัดๆเลยเนี่ยเรื่องของระบบทางเดินหายใจเป็นเป็นตัวตัวเริ่มต้นเลยกับอีกส่วนหนึ่งที่ผลมีถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ยเรื่องของมะเร็งปอดค่อนข้างเป็นมีมีเป็นปัญหาต่อเนื่องระยะยาวที่ผ่านมาครับโดยในส่วนของบุคคลเองอาจจะต้องเอ่อยังป้องกันตัวเองอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แมสต่างๆครับแต่จริงๆมันมีเรื่องของตัวกระทรวงเองก็พยายามผลักดันในส่วนของการช่วยดูแลปลายทางด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการมีห้องเอ่อห้องเรียนปลอดฝุ่นหรือว่ามีมุ้งปลอดปลอดฝุ่นอะไรเงี้ยครับตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ ทำให้ตัวประชาชนเนี่ยมีความอุ่นใจในการที่ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองและตัวหน่วยงานรัฐเองก็จะมาช่วยดูแลจัดการส่วนนี้ด้วยครับ
ซึ่งอันตรายที่มาจากมลพิษที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีมากมาย ที่บางทีเราอาจจะไม่ทันระวังกับด้านสุขภาพของเราได้ท่วงทัน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วน การแก้ไขปัญหาการเผาป่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของรัฐบาลและประชาชนเชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการเผาและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ